ตกปลาในคืนที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล สวัสดีค่ะฉันชื่อ น้ำฝน อายุ สิบเก้า ปีฉันเกิดและโตที่จังหวัดนครสวรรค์เมืองเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้คือคืนหนึ่งที่ฉันได้ร่วมประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากความพยายามของฉันที่อยากไปตกปลากับสามีเป็นครั้งแรกหลังจากที่เขาเคยปฏิเสธฉันหลายครั้งฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยอมในครั้งนี้แต่ฉันคิดว่าเขาคงอยากให้ฉันลองแล้วจะเลิกขอไปในที่สุดกลับกลายเป็นคืนที่เปลี่ยนความคิดและชีวิตฉันอย่างสิ้นเชิง สามีของฉัน ไกร เป็นคนที่รักการตกปลาอย่างจริงจังเขามักจะไปตกปลากับเพื่อนชายของเขา เดชซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มเล็กๆใกล้ๆกับปากน้ำโพฉันไม่เคยไปด้วยเพราะเขาบอกว่ามันเป็นกิจกรรมของผู้ชายอย่างเดียวแต่วันนั้นเขายอมให้ฉันไปด้วยโดยมีข้อแม้ว่าฉันต้องไม่รบกวนเขาฉันดีใจมากและเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างดีเพื่อไปครั้งแรกในชีวิต เรามาถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกไกลกับเดชรีบตั้งเต็นท์และเตรียมอุปกรณ์ตกปลาอย่างรวดเร็วฉันนั่งดูพวกเขาทำงานด้วยความตื่นเต้นและความสงสัยในเวลาเดียวกันไกรดูจริงจังมากเหมือนกำลังเตรียมสงครามกับปลาเขาวางเบ็ดเป็นระเบียบเรือเล็กๆถูกพายออกไปในน้ำและเขานั่งลงบนเก้าอี้ที่เหมือนบัลลังก์ในงานพิธีฉันรู้ว่าเขากำลังเตรียมเหยื่อตกปลาแต่สำหรับฉันมันดูเหมือนเขากำลังปรุงยาเวทมนต์เลยทีเดียว หลังจากดูไปสักพักความเบื่อเริ่มเข้ามาแทนที่ฉันหยิบเบ็ดตัวเล็กที่ไกรให้มาและเดินเล่นริมฝั่งเพื่อหาความสนุกเดชเห็นและเดินมาช่วยสอนฉันจับเบ็ดและเลือกจุดที่เหมาะสมให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นกับความท้าทายใหม่ๆแม้ว่าจะเป็นเพียงการตกปลาแต่มันกลับปลุกความรู้สึกแปลกใหม่ในใจฉันอย่างไม่คาดคิด ระหว่างที่ฉันกำลังตั้งใจจับเบ็ดและเฝ้าดูปลาที่อาจจะกัดเบ็ดฉันก็สังเกตเห็นเดชที่อยู่ไม่ไกลเขาไม่ใส่เสื้อผิวสีแทนของเขาในแสงเย็นของพระอาทิตย์ตกดึงดูดสายตาฉันจนแทบไม่อยากละสายตาออกจากเขาฉันรู้จักเขามานานหลายปีแต่ไม่เคยคิดถึงเขาในมุมนี้มาก่อนเลยความรู้สึกแปลกปลอมนี้ทำให้ฉันสับสนและสงสัยในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเอง ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวเสียงเรียกจากเดชทำให้ฉันกลับมาอยู่กับความจริงเขาถามว่าฉันอยากลองจับเบ็ดแบบเขาหรือเปล่าฉันตอบตกลงทันทีแม้ว่าจะไม่สนใจเรื่องการตกปลามากนักแต่ฉันกลับรู้สึกอยากอยู่ใกล้เขามากขึ้นเรื่องราวที่ตามมาทำให้ฉันไม่อาจลืมคืนวันนั้นไปได้เลย หลังจากที่ฉันตอบตกลงอย่างรวดเร็วเดชยิ้มให้ฉันอย่างอบอุ่นเขาเดินมาหาฉันพร้อมกับเบ็ดตกปลาที่ยาวกว่าเบ็ดของฉันมากฉันรู้สึกมือสั่นเล็กน้อยเมื่อเขาสอนวิธีจับและเหวี่ยงเบ็ดอย่างถูกต้องเดชใจดีมากเขาค่อยๆพยุงมือฉันจากด้านหลังทำให้ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับเขามากกว่าที่เคยเป็นมาฉันเริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในใจของฉัน แสงสุดท้ายของวันค่อยๆละลายไปในท้องฟ้าฉันยังคงจ้องที่ปลายเบ็ดอย่างตั้งใจรอคอยว่าปลาจะกัดเบ็ดเมื่อไหร่แต่ความเงียบกลับครอบงำฉันเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่มั่นใจในตัวเองเดชสังเกตเห็นและยิ้มให้พร้อมกับบอกฉันว่าอย่าเพิ่งท้อลองอีกครั้งนะคำพูดนั้นทำให้ฉันมีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ใจฉันเต้นแรงขึ้นกว่าการตกปลาก็คือสัมผัสที่ไม่คาดคิดเดชเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ฉันมากขึ้นอย่างช้าๆจนกระทั่งเขาวางมือไว้ที่ไหล่ฉันมือของเขาอบอุ่นและมั่นคงฉันรู้สึกใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกความใกล้ชิดนั้นทำให้ฉันสับสนและตื่นเต้นไปพร้อมกันฉันรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติและฉันควรจะถอยออกมาแต่กลับไม่สามารถทำได้ เสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูทำให้ฉันสะดุ้งน้ำฝนฉันอยากได้เธอน้ำเสียงของเดชแฝงไปด้วยความลุ่มหลงและมั่นใจฉันอึ้งไปชั่วขณะก่อนจะถามเสียงเบาว่าแล้วไกรล่ะชื่อสามีของฉันหลุดออกมาโดยอัตโนมัติทั้งที่ในใจฉันก็รู้สึกเหมือนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้อยู่แล้ว เดชยิ้มอย่างรู้ทันใจแล้วกระซิบบอกว่าเขาจะไม่เห็นพวกเราแน่นอนเราแค่ไปที่พุ่มไม้ตรงโน้นกันเถอะฉันรู้สึกเหมือนกำลังก้าวข้ามเส้นที่ไม่เคยคิดจะข้ามมาก่อนความรู้สึกผิดและความปรารถนาแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉันเหมือนถูกดึงดูดด้วยแรงมหัศจรรย์ที่ทำให้ไม่อาจปฏิเสธ เราเดินเข้าไปในพุ่มไม้ใกล้ๆด้วยความรวดเร็วและระมัดระวังใจฉันเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิดทุกอย่างเหมือนถูกเร่งขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดและความร้อนแรงที่เพิ่มขึ้นในตัวฉันและเดชในเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราทำในสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างปรารถนาอย่างสุดซึ้งแต่ใจฉันก็ยังคงหวาดกลัวว่าจะถูกไกรจับได้ แม้ว่าฉันจะรู้สึกผิดแต่กลับมีความสุขและตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกหลังจากนั้นไม่นานเสียงเรียกของไกรทำให้ฉันต้องหยุดชะงักน้ำฝนเธออยู่ไหนฉันเอาเหยื่อมาให้ฉันรีบตอบกลับไปด้วยเสียงสั่นฉันอยู่แถวพุ่มไม้ค่ะต้องไปเข้าห้องน้ำฉันรีบจัดแต่งเสื้อผ้าและผมให้ดูเรียบร้อยก่อนจะออกมาจากที่ซ่อนไกรไม่สงสัยอะไรเลยเขามอบถุงเหยื่อให้ฉันแล้วรีบกลับไปที่เต็นท์อย่างรวดเร็ว ค่ำคืนนี้ผ่านไปอย่างทรมานในใจฉันฉันอยากจะกลับไปหาความรู้สึกที่ได้กับเดชแต่ไกรอยู่ใกล้เกินไปมันเหมือนกับถูกขังในกรงทองที่เต็มไปด้วยความลับและความผิดบาปฉันรู้ว่าเรื่องนี้จะเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาลและคืนนี้ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คืนแรกที่แม่น้ำเจ้าพระยาไม่เหมือนเดิมสำหรับฉันน้ำฝนฉันยังคงนั่งอยู่ข้างกองไฟที่ลุกโชนอยู่ริมฝั่งแม้ว่าความมืดจะปกคลุมทั่วทุกหัวมุมแต่หัวใจฉันกลับเต็มไปด้วยความว้าวุ่นและความรู้สึกที่สับสนเกินกว่าที่จะอธิบายได้ไกรสามีของฉันกำลังนอนหลับอยู่ในเต็นท์แต่ฉันรู้ดีว่าความสัมพันธ์ที่ฉันเพิ่งเริ่มต้นกับเดชจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล ตอนที่เดชกลับมาหาฉันหลังจากที่ไกรล้มตัวลงนอนพวกเรานั่งใกล้กันมากขึ้นเขาพูดคุยด้วยเสียงต่ำและร้อนแรงทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังที่ไม่อาจต้านทานได้เดชเริ่มเลียนแบบไกรในเรื่องการตกปลาแต่ที่ต่างกันคือเขาเริ่มชวนไกรดื่มเหล้าคอนยักมากกว่าตัวเองเข้าตัวไกรซึ่งมีความอดทนต่อแอลกอฮอล์ต่ำกว่าทั้งคู่เริ่มเมาเร็วขึ้นเรื่อยๆฉันนั่งดูอยู่ด้วยความรู้สึกผสมปนเปทั้งความผิดและความตื่นเต้นเดชค่อยๆทำให้ไกรเมาจนหมดสติเขาล้มตัวลงบนถุงนอนและเริ่มพูดจาไร้สาระอย่างไม่รู้ตัวฉันรู้ว่าเดชมีแผนบางอย่างที่ต้องการจะทำอย่างแน่นอน เดชค่อยๆหยิบฉันขึ้นจากที่นั่งอย่างเบามือและอุ้มฉันไปยังเต็นท์ของเราฉันรู้สึกใจเต้นแรงและความร้อนรุ่มไปทั่วร่างกายความรู้สึกผิดยังคงอยู่แต่ความต้องการและความตื่นเต้นก็เข้ามาครอบงำมากกว่าฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยแรงที่ไม่อาจต้านทานได้ ในขณะที่เดชอุ้มฉันไปฉันได้ยินเสียงไกรครางสะท้อนมาจากเต็นท์ใกล้ๆมันทำให้ฉันรู้สึกผิดมากขึ้นแต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งความรู้สึกที่เกิดขึ้นด้วยความรักและความผิดบาปปะปนกันจนฉันไม่อาจแยกออก คืนที่แม่น้ำเจ้าพระยาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงสำหรับฉันน้ำฝนผู้หญิงธรรมดาที่ไม่เคยคิดว่าจะก้าวข้ามเส้นบางๆนี้ได้คืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ฉันไม่อาจลืมได้และยังไม่รู้ว่าอนาคตจะนำพาอะไรมาให้ฉันอีกบ้าง ดวงจันทร์ส่องแสงระยิบระยับบนผืนน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาในคืนที่เงียบสงัดฉันน้ำฝนยังคงนั่งอยู่ในเต็นท์เล็กๆที่ตั้งอยู่ริมฝั่งใจฉันยังคงเต็มไปด้วยความปั่นป่วนหลังจากคืนที่ไม่เหมือนใครกับเดชฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดโดยความลับและความต้องการที่ไม่ได้รับอนุญาตในขณะที่ไกรยังคงหลับไหลอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว ไกรเป็นสามีที่รักและเอาใจใส่แต่เขากลับปล่อยให้ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์ครั้งนี้คืนที่ผ่านมาเขาเมาจนล้มตัวลงบนถุงนอนโดยไม่รู้ตัวขณะที่เดชซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของไกรกลับแสดงออกถึงความใกล้ชิดและความเข้าใจที่ฉันไม่เคยได้รับจากสามีมาก่อน ฉันจำได้ชัดเจนตอนที่เดชจับมือฉันอย่างแน่นหนาและกระซิบว่าน้ำฝนเธอเป็นคนพิเศษสำหรับฉันน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจและความปรารถนามันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในขณะเดียวกันก็สั่นคลอนใจ ตอนนั้นฉันยังสับสนกับความรู้สึกของตัวเองรู้สึกผิดกับไกรแต่ก็ยากที่จะปฏิเสธความรู้สึกที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆกับเดชฉันเริ่มตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ของตัวเองและสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆในชีวิต เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงอ่อนๆที่ลอดผ่านผ้าผืนเต็นท์ฉันลุกขึ้นมาเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ไกรยังนอนหลับอยู่ข้างๆฉันรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในโลกสองใบโลกหนึ่งที่มีความรักและความอบอุ่นจากสามีอีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความลับกับเดช ฉันตัดสินใจที่จะไม่พูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนกับไกรแต่ในใจลึกๆฉันรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่สามารถย้อนกลับไปเหมือนเดิมได้อีกต่อไปคืนนี้และคืนต่อๆไปจะเป็นบททดสอบความรักความเชื่อใจและความต้องการของฉันอย่างแท้จริง แม่น้ำเจ้าพระยายังคงไหลอย่างสงบแต่ในหัวใจของฉันกลับเต็มไปด้วยคลื่นที่ไม่หยุดนิ่งเรื่องราวของฉันน้ำฝนกับไกรและเดชเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นและฉันยังไม่รู้เลยว่าคืนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านผืนผ้าเต็นท์ที่ยังชื้นด้วยน้ำค้างฉันน้ำฝนค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอนรู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจที่ยังไม่คลายไปแม้เวลาจะผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วไกรยังคงนอนหลับอยู่ข้างๆฉันด้วยท่าทางเหนื่อยล้าและไม่รู้สึกตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ฉันเดินออกมาจากเต็นท์สูดอากาศบริสุทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาความเงียบสงบของธรรมชาติทำให้ใจฉันสงบลงเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่สามารถลบภาพและความรู้สึกที่ปั่นป่วนในใจออกไปได้เดชยังคงอยู่ไม่ไกลเขายืนอยู่ข้างกองไฟที่ค่อยๆดับลงท่าทางของเขาดูเหมือนมีความสุขและมั่นใจมากกว่าฉัน เมื่อเดชเห็นฉันเขาเดินเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายน้ำฝนเมื่อคืนนี้มันคือความจริงที่เราต่างต้องการเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและจริงใจฉันรู้สึกใจเต้นแรงอีกครั้งแต่ก็รู้สึกผิดที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ ในขณะที่เราพูดคุยกันไกลก็เริ่มตื่นขึ้นมาเขาดูงงเล็กน้อยที่เห็นเราใกล้ชิดกันมากกว่าที่ควรจะเป็นฉันรู้สึกถึงสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความไม่เข้าใจจากสามีของฉันความรู้สึกผิดเริ่มเข้ามาครอบงำแต่ฉันก็ยังไม่สามารถบอกเขาได้ว่าคืนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น บรรยากาศระหว่างเราทั้งสามคนเริ่มตึงเครียดไกรพยายามเก็บความรู้สึกไว้แต่ฉันรู้ว่าเขารู้สึกอะไรบางอย่างผิดปกติเดชพยายามทำตัวสบายๆแต่สายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่ซ่อนเร้น ฉันน้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวงจรของความรักความหลงไหลและความลับที่ซับซ้อนมันเหมือนกับว่าเรากำลังเต้นรำอยู่บนเส้นด้ายที่กำลังจะขาดทุกคำพูดทุกการกระทำในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเราในคืนนี้ ฉันยังไม่รู้ว่าเส้นทางที่ฉันเลือกจะพาไปทางไหนแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือชีวิตของฉันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่กำลังลุกโชนในใจได้เลย ความรู้สึกที่ปะทุขึ้นในใจฉันน้ำฝนหลังเหตุการณ์ในคืนนั้นยังคงวงเวียนไม่หยุดฉันนั่งมองไกลที่กำลังพยายามฟื้นคืนสติและจัดการกับความเมาที่ยังหลงเหลือในตัวเขาความเงียบที่ปกคลุมรอบตัวเหมือนกำลังบอกเล่าความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาฉันรู้สึกช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นและยังไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะจบลงอย่างไร ตอนนี้ในใจฉันเต็มไปด้วยคำถามมากมายไกรจะรู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้ฉันกับเดชทำอะไรไปบ้างเขาจะโกรธหรือให้อภัยความรักและความเชื่อใจที่เคยมีมันจะยังคงอยู่หรือไม่ฉันรู้ว่าไม่ง่ายที่จะกลับไปเหมือนเดิม แต่ก็อดหวังไม่ได้ว่าบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ฉันยังจำคำพูดของเดชได้ดีน้ำฝนเราจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้แต่ในใจลึกๆฉันรู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเราอีกต่อไปมันกลายเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและอาจทำลายทุกอย่างที่ฉันรักฉันเกือบจะร้องไห้เมื่อคิดถึงไกรผู้ชายที่ฉันเคยไว้ใจและรักมากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันฉันก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเดชด้วยความอบอุ่นและความใกล้ชิดที่เขามอบให้มันทำให้ฉันรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้นเหมือนกับว่าฉันถูกปลดปล่อยจากกรอบบางอย่างที่เคยกักขังฉันไว้ ฉันเริ่มคิดว่าอาจจะมีวิธีแก้ไขหรือหนทางที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นถ้าฉันพูดความจริงทั้งหมดออกไปหรือถ้าฉันเลือกที่จะเก็บมันไว้เป็นความลับต่อไป ฉันหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ที่ช่วยให้เราเดินหน้าต่อไปได้โดยไม่มีใครต้องเจ็บปวด แต่ความจริงก็คือทุกอย่างยังคงไม่ชัดเจนเหมือนหมอกยามเช้าฉันยังคงต้องเผชิญกับความจริงที่ซับซ้อนนี้เพียงลำพังและคำถามที่ว่าแล้วต่อจากนี้ฉันจะเลือกทางไหนดียังคงก้องอยู่ในใจของฉันอย่างไม่หยุดหย่อน คืนหนึ่งที่แม่น้ำเจ้าพระยาความมืดปกคลุมทุกสิ่งรอบตัวฉันน้ำฝนนั่งอยู่ข้างกองไฟอ่อนๆที่กำลังลุกโชนท่ามกลางความเงียบสงัดที่ชวนให้คิดถึงเรื่องราวในใจฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะพาไปสู่จุดที่ฉันไม่เคยคิดฝันมาก่อน ทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างกระทันหันฉันยกขึ้นดูเห็นชื่อไกรปรากฏบนหน้าจอแต่ก่อนจะรับสายฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติฉันตัดสินใจไม่รับสายและปิดโทรศัพท์ลงอย่างรวดเร็ว แต่ไม่นานหลังจากนั้นเดชเดินเข้ามาหาฉันด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเขาดูเครียดและไม่เหมือนกับคนที่ฉันเคยรู้จักน้ำฝนเรื่องมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดไว้เขาพูดเสียงต่ำไกรรู้บางอย่างแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนริมฝีปากแห้งผากและหัวใจเต้นรัวอย่างไม่เป็นจังหวะเดชบอกว่าเมื่อคืนก่อนที่ไกรจะเมาเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้เขาสงสัยและเริ่มตามหาความจริง เขาเจอเบ็ดตกปลาที่เราใช้เมื่อคืนนี้ในที่ที่ไม่ควรจะมีเดชพูดต่อและเขาเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของเราความรู้สึกหวาดกลัวและความกังวลพุ่งเข้ามาในใจฉันทันที ฉันรู้ว่าตอนนี้เราไม่สามารถปกปิดอะไรได้อีกต่อไปทุกอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยและฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปความลับที่ฉันคิดว่าจะเก็บไว้ได้ตลอดไปกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่ฉันไม่อาจหนีได้ เดชจับมือฉันแน่นและกระซิบว่าเราต้องหาทางแก้ไขก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปแต่มันกลับทำให้ฉันรู้สึกหนักใจมากขึ้นเพราะความจริงคือฉันไม่รู้ว่าทางออกนั้นจะเป็นอย่างไร คืนนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้ฉันต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายและสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตฉันน้ำฝนกำลังตกอยู่ในวงล้อมของความลับและความทรยศและทุกอย่างกำลังใกล้จะระเบิดอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในคืนหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฉันน้ำฝนยังคงนั่งอยู่ในความมืดที่ปกคลุมรอบกายหัวใจเต้นแรงและความวิตกกังวลแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างหลังจากที่เดชบอกฉันว่าไกรเริ่มสงสัยและอาจรู้ความจริงบางอย่างแล้วทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลงอย่างรวดเร็ว เดชและฉันตัดสินใจที่จะคุยกันอย่างจริงจังเขาเล่าให้ฉันฟังว่าไกรได้เริ่มสืบหาความจริงด้วยตัวเองและอาจจะมีใครบางคนที่เห็นเหตุการณ์บางอย่างเมื่อคืนก่อนแล้วส่งข่าวไปให้ไกรความรู้สึกไม่มั่นคงในใจฉันเพิ่มมากขึ้นจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ น้ำฝนเราต้องระวังให้มากขึ้นเดชพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังถ้าไกรรู้ความจริงทั้งหมดเราจะเสียทุกอย่างที่เรามีไปฉันพยักหน้าตอบรับแม้ว่าจะเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจในอนาคต ในขณะนั้นฉันนึกถึงไกรชายที่เคยเป็นสามีที่ฉันรักและไว้ใจแต่ตอนนี้เราเหมือนอยู่คนละฝั่งของเส้นทางความลับและความเสียใจเริ่มกัดกร่อนหัวใจของเราทั้งคู่ ฉันเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เพียงแค่สามีภรรยาธรรมดาอีกต่อไปแต่กลายเป็นเกมที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์และการทรยศฉันต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตของฉันและจะรักษาความลับนี้ไว้ได้นานแค่ไหน คืนที่เคยสงบสุขกลับกลายเป็นเวทีแห่งความตื่นเต้นและความหวาดกลัวฉันน้ำฝนยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางพายุที่กำลังโหมกระหน่ำในใจและรู้ดีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปตลอดกาล ความตึงเครียดในคืนที่แม่น้ำเจ้าพระยาถึงจุดระเบิดฉันน้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวงล้อมของความลับที่หนักอึ้งและความจริงที่แสนเจ็บปวดเดชและไกรทั้งคู่ต่างมีบทบาทในเกมที่ฉันไม่เคยต้องการจะเล่นแต่ตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว เดชพยายามโน้มน้าวให้ฉันหนีไปกับเขาทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังแต่ในใจฉันกลับเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสนฉันรักไกรแม้สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้ความรักนั้นสั่นคลอนอย่างรุนแรงแต่ก็ยังมีสายใยที่ผูกพันเราไว้ ในคืนหนึ่งที่ฝนเริ่มโปรยปรายลงมาอย่างไม่ตั้งใจฉันต้องเผชิญหน้ากับไกรอย่างตรงไปตรงมาการเผชิญหน้าครั้งนี้เต็มไปด้วยน้ำตาเสียงหัวเราะที่ขาดหายและคำพูดที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้ไกรถามฉันด้วยเสียงสั่นเครือว่าน้ำฝนเธอไปไหนมาเมื่อคืนนี้ ฉันไม่สามารถปกปิดความจริงได้อีกต่อไปฉันเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังอย่างตรงไปตรงมาน้ำตาไหลพรากออกมาความเงียบเข้าปกคลุมห้องนั้นเป็นเวลานานไกรดูเหมือนจะสลบไปกับความเจ็บปวดและความผิดหวัง แต่แล้วสิ่งที่ฉันไม่คาดคิดก็คือไกรกลับโอบกอดฉันไว้แน่นและพูดเสียงเบาว่าน้ำฝนเราจะหาทางแก้ไขด้วยกันคำพูดนั้นเหมือนเป็นแสงสว่างในความมืดมิดที่ฉันกำลังเผชิญ เรื่องราวของฉันน้ำฝนกลายเป็นบทเรียนที่แสนเจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยความหวังแม้ความจริงจะเจ็บปวดแต่ความรักยังคงมีพลังที่จะเยียวยาทุกอย่าง แต่คืนนี้ยังไม่จบเพราะความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดยังคงซ่อนรอเวลาเปิดเผยและฉันรู้ดีว่าเรื่องราวนี้จะไม่จบลงง่ายๆอย่างที่คิด เสียงฝนตกกระทบพื้นดินอย่างไม่หยุดหย่อนฉันน้ำฝนยืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใจเต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งรักทั้งเจ็บปวดและความหวังที่ปะปนกันไปอย่างไม่อาจแยกจากคืนนี้เป็นคืนที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบแต่ความจริงแล้วมันเต็มไปด้วยความลับที่รอวันปะทุขึ้นอีกครั้ง ไกรและฉันนั่งคุยกันยาวนานถึงความผิดพลาดและความรู้สึกที่แท้จริงเราตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและพยายามรักษาความรักที่ยังเหลืออยู่ไว้แม้จะมีบาดแผลลึกที่ไม่อาจลืมแต่เรายังเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เดชหายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากคืนที่เราเผชิญหน้ากันไร้ร่องรอยและไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหนฉันรู้สึกเหมือนมีเงามืดบางอย่างยังคงตามหลอกหลอนชีวิตของเราและฉันก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่หรือจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้เบื้องหลัง ในขณะที่ฉันพยายามเรียบเรียงชีวิตใหม่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เบอร์ที่คุ้นเคยฉันรับสายด้วยความระมัดระวังเสียงปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาและลึกลับว่าน้ำฝนเรารู้ทุกอย่างแล้วและนี่เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่แท้จริง หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาฉันรู้ว่าชีวิตของฉันหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเรื่องราวที่เกิดขึ้นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเพียงบทนำของบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทาย ฉันน้ำฝนจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่และค้นหาคำตอบที่แท้จริงของเรื่องนี้ต่อไปเรื่องราวยังไม่จบและฉันยังต้องเดินทางต่อไปในเส้นทางแห่งความลับและความรักที่ซับซ้อนนี้